สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ครั้งนี้ไปดูภารกิจที่จังหวัดเชียงรายค่ะ อำเภอเชียงของค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส พาเราไปทำความรู้จักเรื่องราวของชาวชายแดนกันค่ะ ในแผนคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพและระบบยาพื้นที่ชายแดนค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสร่วมกับศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาหรือกพย ดำเนินการขับเคลื่อนการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพและพัฒนาระบบยาจังหวัดเชียงรายเป็นศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดเชียงรายคอยพัฒนางานและรับเรื่องร้องเรียนให้คำปรึกษาให้ความรู้ประชาชนประสานหน่วยงานร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์ยาที่นำมาจากต่างประเทศแบบผิดกฎหมายและเข้ามาซื้อขายในตลาดนัดชุมชนที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
เป็นพื้นที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงเรื่องยาอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่รอยต่อของของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหลมาของสินค้าบริการที่ไม่ไม่ ไม่ที่เป็นอันตรายมากๆ แล้วก็แล้วก็เป็นโทษกับผู้บริโภคเนี่ยจะพบเจอในพื้นที่เหล่านี้เยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของสสสเนี่ยเรากระตุ้นให้คนทำงานระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรผู้บริโภคนะครับ รวมถึงงานด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรนะครับ รวมถึงโรงพยาบาล ร่วมมือจับมือกันกันกันทำงานร่วมกัน เพื่อให้ได้ภาพของการขับเคลื่อนงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ที่มีทิศมีทางนะครับ แล้วก็จัดการปัญหาได้อย่างได้อย่างเฉียบขาดเฉียบพลันนะครับรวมรวมถึงการทำงานในประเด็นของการรับเรื่องร้องเรียน ซึ่งเจอเยอะมากนะครับในในแต่ละเดือนที่เจอปัญหา สินค้าบริการที่เป็นอันตราย
ยาชายแดนหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพและยาไม่เหมาะสมจากต่างประเทศถูกลักลอบเข้ามามากกว่า แปดสิบเก้า ช่องทางใน ยี่สิบห้า จังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่รอยต่อประเทศการลงพื้นที่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายในข้อมูลเฝ้าระวังของหน่วยงานในพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ายาที่ขายส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์เช่นเครื่องสำอางครีมทั่วไปยาแก้ปวดยาสมุนไพรผงและแบบลูกกลอนและนำมาจากประเทศเพื่อนบ้านกับการผลิตขึ้นเองในประเทศ โดยยาเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในผู้บริโภค สาม กลุ่ม คือกลุ่มผู้สูงอายุใช้แรงงาน ซึ่งใช้ยาสเตียรอยด์แก้ปวดให้ทำงานต่อได้ กลุ่มวัยรุ่นใช้ยาสเตียรอยด์ทาให้ผิวขาว และกลุ่มคนทั่วไปใช้ครีมสเตียรอยด์ในการแก้แพ้และผื่นคัน
ในส่วนของกพยเองเนี่ยเราเฝ้าระวังระบบยาทีนี้พื้นที่ชายแดนเนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษที่มีการเคลื่อนไหวหลายๆส่วนแล้วเราก็พบว่าส่วนหนึ่งซึ่งเห็นชัดก็คือเรื่องปัญหายาไม่เหมาะสมหรือยาลักลอบเนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเตียรอยด์หรือว่ายาปฏิชีวนะที่เข้ามาขายอยู่ตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยตามชายแดนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราร่วมกับ น้องๆในพื้นที่เนี่ยช่วยกันเฝ้าระวังแล้วเป้าสุดท้ายก็คืออยากจะให้มีกระบวนการทางนโยบายหรือการจัดการซึ่งตอนนี้เราเริ่มที่ลาวก่อนเพื่อจะได้ร่วมกันช่วยแก้ไขปัญหาร่วมกันซึ่งก็เป็นทิศทางที่ดี ที่ในระดับชาติเองเนี่ยคงต้องยกระดับเรื่องนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ในการนำเข้ามีสาเหตุหลักคือจากชาวบ้านในพื้นที่ขายกันเองและบอกเล่าปากต่อปากเจาะจงเฉพาะกลุ่มใช้เพื่อทำงานและกินตามความเชื่อที่มีมายาวนานของชาวบ้านหลายคนบริโภคแล้วทำให้ดำเนินชีวิตหรือมีผลลัพธ์ในแนวโน้มที่ดีขึ้นจึงเลือกใช้มาโดยตลอดบางคนถึงขนาดเสพติดสเตียรอยด์และทำให้เกิดเป็นโรคไตเสียชีวิตจากอาการไตวายเฉียบพลันโดยยาชายแดนไม่ได้ขายกันตามแนวชายแดนเท่านั้นแต่ว่ายังถูกส่งต่ออย่างกว้างขวางไปถึงจังหวัดอื่นๆรวมทั้งมาที่กรุงเทพมหานครด้วย
ปัจจุบันเนาะปัญหามันยังมีอยู่แต่มันมันลดน้อยกว่าเดิมค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ปัญหาของชายแดนก็คือมันพื้นที่เราไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดมันสามารถผ่านเข้าออกได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำเพราะว่าในบางจุดที่ไม่มีด่านตั้งอยู่เนาะแต่เป็นจุดตามธรรมชาติอะไรเงี้ยนั้นวิธีที่ที่เราทำและพยายามเชื่อมก็คือเชื่อมกับฝั่งนู้นให้มีการแจ้งเตือนเราว่ามีตัวไหนที่กำลังจะทะลักเข้ามาทางฝั่งเราเราต้องเฝ้าระวังตัวไหนเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ครับก็คือเราไม่สามารถปิดประตูบ้านเราได้ถ้ารั้วบ้านมันยังพังมันยังมีรอยรั่วอยู่นั้นเราต้องอุดรอยรั่วโดยการหาพันธมิตรมาช่วยครับ
การลงพื้นที่ของหน่วยงานที่สำรวจและให้ความรู้ประชาชนเพื่อตระหนักรู้เท่าทันการใช้ยาที่มีสเตียรอยด์ตลอดจนการลักลอบนำเข้ามาแบบผิดกฎหมายการซื้อขายยาที่ผิดหลักอนามัยไม่มีเครื่องหมายอย.ที่ถูกต้องมีการขอความร่วมมือให้ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่งข่าวไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายและลดละเลิกการบริโภคยาไม่ถูกหลักอนามัยเพราะหากประชาชนเข้าใจในการเลือกบริโภคยาที่ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์และดูแลสุขภาพตามหลักอนามัยที่ดีก็จะไม่มีโรคเกิดตามมา
ยาที่ดีก็ต้องผ่านการรับรองมาตรฐานนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะส่งผลร้ายกับผู้บริโภคได้ค่ะ พวกเราก็ต้องช่วยกันระมัดระวังด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ Health Connect เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ